เคยเจอคนหน้าคุ้นๆ เหมือนจะรู้จัก แต่นึกเท่าไหร่ก็นึกชื่อไม่ออกกันไหมคะ บางทีก็รู้สึกแย่เหมือนกัน เพราะถ้าเป็นไปได้เราก็คงไม่อยากจะถามชื่อใครซ้ำๆ แต่สำหรับบางคนการจำชื่อก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันค่ะ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยนอร์ทแฮมป์ตันได้ให้ผู้เข้าร่วมทดลองดูรูปผู้คนและจดจำชื่อและอาชีพ ก่อนจะพบว่าพวกเขาสามารถจำอาชีพของผู้คนได้ถึง 50% แต่กลับจำชื่อได้แค่ 20% เท่านั้น นั่นเป็นเพราะว่าสมองส่วนที่จดจำชื่อและภาพนั้นอยู่คนละส่วนกันค่ะ และนักประสาทวิทยาด้านการรับรู้เองก็บอกว่าสมองของเรานั้นเอื้อต่อการดึงข้อมูลภาพมากกว่า นอกจากนี้ภาพยังเป็นข้อมูลที่เราสามารถมองเห็นและจับต้องได้มากกว่าชื่อ ที่บางทีก็มีความหมายในเชิงนามธรรม บวกกับข้อมูลที่ได้จากการเปล่งเสียงก็ยังมักถูกเก็บไว้อยู่ในความทรงจำระยะสั้น ซึ่งต้องอาศัยการทวนซ้ำและท่องจำ ทั้งนี้การเข้ามาของโซเชียลมีเดียและเครื่องมือช่วยจำต่างๆ มากมาย ก็อาจจะทำให้เราไม่คุ้นชินกับการจำข้อมูลของคนอื่นสักเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าไม่อยากจะลืมชื่อคนอื่นบ่อยๆ ก็อาจจะลองใช้วิธีหาความเชื่อมโยงระหว่างภาพกับชื่อก็ได้นะคะ เช่น ถ้าชื่อลิลลี่ก็ลองนึกภาพคนคนนั้นถือดอกลิลลี่ไปด้วย หรือจะหาโอกาสเรียกชื่ออีกฝ่ายบ่อยๆ ระหว่างบทสนทนาเพื่อเป็นการทวนซ้ำโดยที่เราไม่ต้องท่องในใจ เพราะงั้นถ้าใครจำได้ทุกอย่างยันบ้านอยู่แถวไหนแต่กลับลืมชื่ออีกฝ่ายก็ไม่เป็นไรนะ ลองเอาวิธีที่เราบอกก่อนหน้านี้ไปปรับใช้ แล้วได้ผลยังไง อย่าลืมแวะมาบอกกันที่คอมเมนต์บ้างนะ